ตอนนี้สีเขียวมาเลยครับโดนเนาะเป็น ตายเลย
ขอเชิญสีน้ำเงินสีเขียวสีเหลืองครับรับรางวัลครับน้ำเงินเขียวเหลืองครับ ตัวแทนอยู่ตรงครับน้ำเงินเขียวเหลืองครับ ตรงแท่นรับรางวัลเลยครับ สีเหลืองสีเขียว สีน้ำเงิน ระวังดูนักกีฬาครับวิ่งอยู่ครับ
ที่หนึ่งครับ ตอนนี้ไม่รู้ใครที่หนึ่งแน่หมดแรงกันทั้งนั้น
สีเขียวครับสีน้ำเงินอยู่ไหนเอ่ย
เขียวยังนำอยู่
สละสิทธิ์หรือเปล่าครับ น้ำเงินมาแล้ว ขอเรียนเชิญคุณครูยุพินครับเป็นผู้มอบรางวัลครับอันดับที่ 3ได้แก่เด็กหญิงกัญญาพรญาโท
ส้มครับ
คณะสีน้ำเงินอันดับที่2เด็กหญิง
เขียวครับ
พิชาธรเกิดกำรูคณะสีเขียวและอันดับที่1เด็กหญิงปิยดาแก้วกลางคณะสีเหลืองครับ